พบกับผม Toze Channel ต่อช่วงที่2ครับ โอเคตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน Tenya นะ อร่อยล้ำเส้นมาล้ำเส้นกันที่ร้าน Tenya ก่อนจะจากกัน ใช่ไหมครับ ก็จะมีกุ้งเทมปุระ ไก่เทมปุระ ปลาเทมปุระอันนี้ไก่อันนี้ไก่โทษทีอันนี้ไก่อันนี้ปลา อันนี้กุ้งปลาแล้วก็ไก่ โอเคยำสาหร่ายแล้วก็อันนี้ครับโอ้โห secret <laughs> ไม่ใช่เปิดดิเปิด แอร์ <laughs> มิโซะนั่นเอง นะ ซุปมิโซะนั่นเอง แล้วก็มีนี่ เอาไว้เหยาะ แล้วก็อันนี้ก็โรย <laughs> พริกเลยโอ้โหนะครับอ่ะชิมทีละอย่าง เกือบไม่สั่งกุ้งแล้วตอนแรกมาร้านนี้ต้องเอากุ้ง ยังไงก็ต้องกินกุ้งให้ได้ นะครับ กุ้งสดมาก สดมากสดมาก อันนี้ครับ ปลา เนี่ยปลาถูกแล้วอันนี้ว่าเนี่ยไก่แน่นอน เพราะเนื้อปลามันจะเป็นความค่อนข้างชัดเนี่ยครับเห็น อย่างเงี้ยปลาแน่นอน คล้ายกันมากเลยนะ โอ้โหไม่กินนี่ไม่มีทางรู้ได้ ว่าเหมือนปลาไหนไก่ครับเนี่ยปลา ไก่ร้อนเป็น ปลาสดมากครับ อันนี้ครับไก่ ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร ไปโน่นแล้ว มันมาเสิร์ฟเลยนะฮะเนื้อไก่ อร่อยทุกอย่างเลย จริง เสียดายมาก เดี๋ยวไม่ได้กินแล้วโอ้โหอร่อย ข้าวนะครับ ใส่ออนเซ็นนะ เยิ้มๆ โอ้โห ยิ่งกินยิ่งฟิน อืมอร่อย อร่อย ร้านใครร้านมันว่ะ อย่าไปคิดว่ามิโซะอะไรแม่งต้องเหมือนกันทุกร้านมันไม่แน่ ไม่แน่ แต่มาแนวเดียวกันไหมใช่ ยังไงก็ต้องอยู่ในถ้วยและปิดฝาแล้วเหมือนกันนะใช่แต่ว่า รสชาติไม่เหมือนนะ อย่าเหมารวมว่าเหมือนเลย เห็นไหมโอ้ไข่โอ้โหเยิ้มเลย โอ้โหเน้นๆ แล้วก็อันนี้ใช่ไหมที่ค้างคาใจกันอยู่ว่ามันคืออะไรใช่ไหม ราดดีครับ รู้เรื่อง อ่า ใช่แล้วก็เนี่ยจุ่มเลยก็ได้ นี่ โหอร่อย โชยุอร่อย ราดมานี่อร่อยเลย อร่อย อร่อยมาก ได้เสียดายที่จะไม่ได้มารับประทานแล้ว โหยังไงก็ขอบคุณมากๆเลย ที่ ยังเหลือสาขาไว้ให้ได้ลองทานดูก่อนจะจากกันเพราะว่าเห็นบอกว่าหลายๆสาขาไปหมดแล้วนะไม่ว่าจะเป็นจามจุรีสแควร์เคยมีก็ไปแล้วเซ็นทรัลลาดพร้าววันก่อนเห็นบอกว่า ยังเปิดอยู่แป๊บเดียวมาอีกทีร้านปิดไปแล้วอีก อือหือ ใช่ จะพูดกับใครอ่ะพูดกับลุงเหรออ่ะไปหาลุงก่อน นี่อันนี้ที่ร้าน ได้ เออ ลุงโอ้โห โชคดีนะครับลุง ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า นี่นะครับ เดี๋ยวผมขอรับประทานอาหารต่อนะครับนี่โอ้โหมีรูป สวัสดีครับบ๊ายบายครับลุง สวัสดีครับ Tenya นี่มีอีกรูปหนึ่งในรูปด้านข้าง เนี่ย โอเค